สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอที่นอกเส้นทางของ channel ป้าพิมพ์มากเลยนะคะแต่เนื่องจากว่าพิมเห็นว่า channel ของพิมเนี่ยน้องๆนักศึกษาอะไรที่ยังเรียนอยู่ก็มีค่อนข้างมากนะคะพิมก็เลยคิดว่าเออตอนสมัยที่พิมเรียนเนี่ยพิมก็เรียนใช้ได้กับเขาเหมือนกันนะก็แบบเรียนเกรดสามเกรดอะไรอย่างนี้มาตลอดนะคะก็เลยคิดว่าเออก็คงไม่แย่นะถ้าเกิดว่าพิมอยากจะมาแชร์นะคะเคล็ดไม่ลับเลยนะคะของการเรียนให้ได้เกรดที่ดีแล้วก็คือเรียกว่าพอเราเรียนเกรดดีเนี่ยความความสบายใจในในชีวิตเราจะมีค่อนข้างเยอะแล้วแบบเฮ้ยเราจะติดโปหรือเปล่าจะโดดออกหรือเปล่าจะซิ่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะลดลงมันทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นเยอะเลยนะคะเพราะนั้นถ้าคุณอยากทราบว่าเคล็ดลับทำให้ชีวิตมีความสุขจากการเรียนให้ได้เกรดดีทำอย่างไรของพิมพ์บ้างนะคะติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้นะคะก่อนคุณจะเลือกเรียนสาขาวิชาใดเนี่ยพิมแนะนำว่าให้พยายามศึกษาเกี่ยวกับสาขาวิชานั้นก่อนให้มากนะคะเพราะว่าการที่เราเลือกเรียนสาขาที่เราชอบหรือว่ามีความสนใจเนี่ยเราจะเรียนได้ดีมากกว่านะคะ พิมไม่อยากจะให้คุณมัวแต่ไปมองว่าวิชาที่คุณต้องเรียนคืออะไรบ้างแต่สมมติว่านะสมมุติว่ามองในใจมองว่าอยากจะเป็นสถาปนิกอยากจะเป็นหมออยากจะเป็นอะไรแบบนี้เนี่ยให้พยายามไปศึกษาเลยว่าคนที่เขาทำอาชีพเนี้ย ชีวิตเขาต้องทำอะไรบ้างในตอนเขาทำงานเพราะว่าคุณไม่ได้จะอยู่ในที่เรียนไปตลอดกาลถูกไหมคะคุณจะเรียนอยู่แค่ไม่กี่ปีที่คุณเรียนหลังจากที่คุณเรียนจบแล้วคุณต้องใช้ชีวิตไปกับอาชีพนั้นอะไปอีกนานเป็นสิบ สิบ สิบ สิบปีเพราะเพราะว่านั่นคือสายอาชีพที่คุณได้เลือกแล้วนะคะเพราะนั้นอย่างแรกที่สำคัญมากๆเลยคือคุณต้องเลือกสายการเรียนให้มันตรงกับความต้องการว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรเองก็ประเภทจับพลัดจับผลูนะคะคือเนื่องจากว่าตอน
สำหรับตัวพิมค่ะ
entrance ที่เป็น entrance ของรัฐเนี่ย en ไม่ติดพิมก็เลยไปเข้า เอ แบค พิมก็เลยไม่มีคณะให้เลือกมากเพราะพิมเป็นรุ่นหลัง entrance แล้วเนี่ยก็จะเหลือไม่กี่คณะถูกไหมคะพิมก็จะเลือกคณะที่แบบว่าโอเคคิดว่าโอที่สุดละแล้วก็เลือกเรียนคณะนั้นไปค่ะโดยที่ พอเข้าไปมหาลัยปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกนะคะที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องเช็คกับทางมหาลัยว่า อย่างของพิมเนี่ยพิมไปเช็คเลยว่าถ้าเกิดอยากจะได้เกียรตินิยมเนี่ยต้องมีกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์อะไรอย่างไรบ้างนะคะ
ของที่เอแบคตอน
อย่างในกรณีสมัยที่พิมเรียนโอ้โหรุ่นพิมนี้เป็นสิบกว่าปีไปแล้วนะคะก็คือว่าต้องเรียนจบภายในสี่ปีนะคะต้องไม่เคยได้ D dog นะคะได้ไม่เคยได้เกรด D dog แล้วก็ ต้อง อะไรอีกต้องได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ขึ้นไปนะคะรู้สึกว่า สามจุดหก ขึ้นไปจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของพิมพ์นี่ สามจุดห้าเก้า เลยตกมาได้เกียรตินิยมอันดับสองนะคะก็คือคุณต้องเช็คก่อนเลยนะคะว่าหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ของเขาที่จะทำให้คุณได้เกียรตินิยมหรือว่าจะได้ตามเป้าประสงค์ที่คุณต้องการไว้นะมีอะไรบ้างนะคะหลังจากที่พิมเช็คเสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้ พิมก็ต้องมากำหนดตัวเองแล้วว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะเรียนอย่างไรคะเพราะว่าตัวเราเองเราไม่ได้เพิ่งมาเริ่มเรียนหนังสือวันนี้ถูกไหมเราเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมนะคะเราพอจะเห็นแนวตัวเองก็แล้วว่าเฮ้ยทำแบบนี้อะไรมัน work อะไรไม่ work นะคะแล้วถ้าเกิดแต่ก่อนที่เราเคยได้เกรดไม่ดีแล้วมันเกิดความกังวลใจมาตลอดเนี่ยเราต้องปรับอะไรยังไงบ้างนะคะถ้าเกิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณอยู่ตอนช่วงมหาลัยแล้วเนี่ยเหมือนกับโค้งสุดท้ายถ้าเกิดคุณไม่ปรับมันก็ไม่ต้องปรับแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนปริญญาตรีได้คะแนน ค่อนข้างน้อยหรือแย่เนี่ยเราจะไปเรียนต่อปริญญาโทอะไรพวกนี้ค่อนข้างลำบากนะคะเพราะนั้นใครที่มองไกลไว้ว่าอยากจะเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยคุณต้องทำปริญญาตรีให้ค่อนข้างดีเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลา admission เข้าปริญญาโทปริญญาเอกมันจะค่อนข้างยากค่ะแต่ตัวพิมเองพิมไม่ได้เรียนนะเพราะว่าพิมเรียนปริญญาตรีพิมก็พอละการเรียนเหนื่อยมากแล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็ พอเริ่มเข้าเรียนปุ๊บเนี่ยเมื่อตั้งเป้าแล้วอยากจะได้เกียรตินิยมมันก็ต้องตั้งเป้าให้ตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะว่าแล้วสไตล์การเรียนของเราล่ะเราจะต้องปรับอย่างไรบ้างนะคะสำหรับพิมเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ คุณต้องมีวินัยในตัวเอง
พิมคิดว่าเรื่อง
วินัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะคือคุณต้อง กำหนดระเบียบวินัยกันในการใช้ชีวิตตัวเองเพราะว่าพอหลังจากที่เราผ่านช่วงเวลามัธยมประถมมาแล้วที่แบบเหมือนกับโอ้โหต้องโดนบีบบังคับมากเลยต้องใส่ชุดนักเรียนแบบนี้ต้องตัดผมแบบนี้ต้องตัดเล็บแบบนี้ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นห้ามเยอะไปหมดนะคะพอพอผ่านเข้ามาถึงช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ย มันจะเป็นโอ้โหอิสระมาถึงแล้วนะคะซึ่งพิมไม่อยากให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นเลยเพราะว่าพอเรามีความรู้สึกโอ้โหมันอิสระมากมาอะไรมากเนี่ยคือเราหลุด <laughs> เราจะหลุดเหมือนกับสติหลุดอะไรอย่างนี้ไปเลยนะคะซึ่งมันไม่ควรเราควรจะยังต้องรู้จักที่จะควบคุมตัวเองมีวินัยในการเรียนนะคะคนที่เรียนจบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาลัยเปิดของรัฐทั้งหลายนี่พิมพ์แบบสูงหกมากๆเลยค่ะเพราะเขาต้องมีวินัยในตัวเองอย่างสูงเลยอย่างตัวพิมเองเนี่ยพิมกำหนดวินัยให้ตัวเองว่าอย่างไรบ้างคะคือของพิมเนี่ยเวลาเข้าเรียนเนี่ยนะพิมจะต้องเข้าเรียนทุกครั้งไม่เคยโดดเรียนไปตรงเวลานะคะเวลาที่หลังจากเรียนแล้วเนี่ยมีการบ้านมีอะไรก็ต้องทำทั้งหมดตั้งใจฟังตั้งใจจดนะคะหนังสือที่เวลาได้มาเนี่ย สวยๆงามๆเนี่ยนะคะไม่ต้องไปเก็งจะเอาหนังเอาปากกาเอาไฮไลท์เอาอะไรลงอัดให้เต็มที่นะคะเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดคุณมัวแต่ห่วงหนังสือตอนนี้คงได้กลับมาเรียนรอบสอง <laughs> จะได้หนังสือสะอาดที่เรียนจากเทอมที่แล้วมาเรียนเทอมนี้อีกครั้งนะเพราะนั้นไม่ต้องนะคะซื้อมาแล้วเรียนเขียนจดอะไรให้เต็มที่เลยนะคะแล้วก็หลังจากที่กลับไปถ้าเกิดมีส่ง assignment อะไรก็ทำให้เรียบร้อยอย่าไปแบบมัวแต่อู้มัวแต่อะไรแบบนี้นะคะหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วของพิมพ์เนี่ยนะพอพิมพ์กลับถึงบ้านเนี่ยพิมพ์จะนั่งอ่านเปิดทบทวนไวๆอีกหนึ่งรอบแล้วก็ถ้าสมมุติว่าวิชาเนี้ยตอนแรกเรียนวันจันทร์แล้วครั้งที่สองเรียนอีกทีวันวันพุธอย่างเงี้ยพอวันพุธใช่ไหมคะก่อนที่จะเข้าคาบสักประมาณห้าทีสิบนาทีก่อนคาบพิมก็จะนั่งอ่านทบทวนของครั้งที่แล้วเปิดไวๆเพราะว่าสมองคนเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะฟังรอบเดียวแล้วจำได้ทั้งหมดนะคะเออมันก็เลยต้องแบบมีการทบทวนกันบ้างช่วงเวลาหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆก็ช่วงสอบนั่นเองนะคะมันจะมีทั้งสอบ
สำหรับอีก
quiz สอบเก็บคะแนนถูกไหมแล้วก็มาสอบใหญ่ก็คือสอบ midterm สอบปลายภาคอะไรพวกนี้นะคะของพิมพ์เองเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นการสอบเล็กคือสอบ quiz สอบเก็บคะแนนเนี่ยพิมพ์จะเตรียมตัวล่วงหน้าสามวันนะสามวันโดยที่เอาหนังสือมาอ่านเตรียมตัวแล้วก็จดทำ short note ทุกครั้ง นะคะทำ short note ทุกครั้งที่มีการสอบ แต่ถ้าเกิดเป็นการสอบใหญ่คือสอบปลายภาค สอบ midterm อะไรพวกเนี้ยพิมจะอ่านล่วงหน้า สอง สัปดาห์นะคะ โดยรวบรวมโน้ตที่จดเอาไว้ทำเอาไว้เป็น short note ตั้งแต่ตอนที่สอบ quiz เนี่ยมารวบรวม แล้วก็ทำเพิ่มให้แบบมัน complete เลยนะคะ หลังจากที่เราทำพวกนี้เสร็จเนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือต้อง อ่านทีแค่อ่านเฉพาะหัวข้อเสร็จแล้ว แล้วก็พยายามพูดให้ตัวเองฟังให้ได้ว่าเนื้อหาทั้งหมดมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้แล้ว แล้วก็เวลาที่เราทำข้อสอบเขียนเนี่ยค่ะเราจะเขียนได้ไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะพูดได้เราก็จะเขียนไม่ได้เหมือนเวลาเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดพูดไม่ได้มันจะเขียนไม่ได้ เพราะว่าสมองมันจะคิดไม่ทันนะคะมีบางคนถามว่าตอนที่พิมพ์เรียนเนี่ยพิมพ์มีแรงกระตุ้นหรือแรงจูงใจอะไรในการเรียนนะคะ แล้วก็ไปคอยขอกำลังใจอะไรจากใครหรือเปล่า พิมพ์บอกเลยว่าสมัยเรียนเนี่ยพิมพ์ไม่เคยที่จะแบบว่าไปแบบโอ้ยช่วยให้กำลังใจหน่อยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ในการเรียนไม่ต้องไปขอคุณพ่อไม่ต้องไปขอคุณแม่หรืออะไรอย่างนี้ทั้งสิ้น เพราะว่าพิมพ์เชื่อว่ากำลังใจที่มันสร้างออกมาจากตัวเองเท่านั้นนะคะ ที่มันจะยั่งยืน ถ้าเกิดวันหนึ่งคนที่เคยให้กำลังใจคุณเขาไม่อยู่แล้วคุณจะทำอย่างไรนะคะ มันไม่ได้ แล้วก็จะไปคอยขอกำลังใจจากเพื่อนที่ไม่ตั้งใจเรียนก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ มันกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมลากกันไปทีเดียว เพราะนั้นเนี่ยคุณต้องคอยที่จะให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ฉุดกระชากตัวเองออกไปจากจุดที่แบบเรากำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ คือให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ อีกวิธีหนึ่งที่พิมพ์ใช้ในการให้กำลังใจตัวเองก็คือ ลองจินตนาการนะคะ ถึงวันที่เราสอบเสร็จแล้วเราไปดูเกรด พิมพ์ไม่แน่ใจว่ามหาลัยอื่นทำไง เดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีดูในเว็บอะไรอย่างนี้กันแล้วนะ อินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะคะ แต่สมัยที่พิมพ์เรียนเนี่ยเขาจะใช้วิธีติดบอร์ดนะ แล้วพอมาถึงเราก็มาไล่เลยค่ะว่าของใครของใครของใคร เวลาที่ imagine เลยว่าตอนที่เรามายืนไล่พร้อมกับเพื่อนๆมากันเต็มหมดแล้ว ไล่แล้วเจอของเรา A ของเรา A ของเรา A อะไรอย่างเงี้ย มันภูมิใจนะ แล้วก็เอาเอาแบบเอาเมจิกวง <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดทำทำให้เกิดความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมี moment ที่แบบว่าเรารู้สึกสะใจแล้วก็ดีใจที่แบบเราทำได้อะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าคุณแบบใกล้กำลังถึงเป้าหมายแล้ว อยู่ปีสี่แล้วอะฮึดเฮือกสุดท้ายจินตนาการเลยว่าเดี๋ยวตอนขึ้นรับปริญญานะ รับแบบรับคนแรกคือประมาณรับคนแรกของคณะพอได้เกียรตินิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะที่หลาย ๆ คนอาจจะ เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองทำได้นะคะพิมพ์เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันในปีแรกที่พิมพ์เรียนเนี่ยพิมพ์ก็พลาดนี้มาหลายอย่างคือเข้าใจว่าตัวเองจำได้ มันเป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวเองอย่างมากเลยนะคะเข้าใจว่าตัวเองจำได้ ตัวเองจำไม่ได้ คือแบบว่าคิดว่าระหว่างที่ฟังครูเฮ้ยเข้าใจเข้าใจเข้าใจ คิดว่าจำได้ก็ไม่จดนะคะ พอไม่จดพอกลับมานึกอีกทีนึกไม่ออกจำได้มันติดปลายลิ้นมันอย่างนี้อย่างนี้คืออย่าไปเชื่อความทรงจำของเรามากเพราะวันหนึ่งที่เรียนสมมติคาบสามชั่วโมงเนี่ยนะคะ ข้อมูลมันจะเยอะมากเลยพิมพ์แนะนำว่าคุณจดค่ะ อย่างน้อยจดหัวข้อก็ยังดีนะคะ เพื่อช่วยจำสำหรับประเด็นสุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องที่ พิมพ์พูดยากหน่อยเนาะแต่ว่าก็พูดไปง่ายพูดไปตรงๆเลยนะคะคือว่าอยากให้เลือกคบเพื่อนนิดนึงนะคะเพราะว่า เขามีคนเคยพูดไว้ว่าตัวเราก็จะเหมือนกับคนรอบๆตัวเราห้าคนหรือสิบคนที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดนะคะเพราะนั้นมันเป็นเหมือนคำสุภาษิตเก่าของไทยนี่แหละค่ะคือคบคนพาลคนพาลพาลพาไปหาผิดนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณคบแต่คนพาลรอบตัวเนี่ยเราก็คนอื่นเขาก็มองเราเป็นคนพาลไปด้วยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนดีก็ตามนะคะเช่นกันถ้าเกิดว่าคุณคบแต่เพื่อนที่เอาแต่เที่ยว ไม่เข้าเรียนโดดตลอดอะไรแบบนี้ เราก็จะคนอื่นก็จะมองเราเป็นเช่นนั้นไปด้วยแล้ววันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นเช่นนั้นไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพิมอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่ายังไงก็เลือกเพื่อนนะคะเลือกกลุ่มคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยนิดหนึ่งนะคะสุดท้ายนี้ก็คือจะบอกว่าการเรียนเก่งเรียนดีสุดท้ายมันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายในชีวิตนะคะแต่ว่ามันเป็นตัวที่เปิดทางนะคะเพิ่มโอกาสในชีวิตให้เราได้เช่นกันนะคะแน่นอนอาจจะบอกว่าแล้วทีสตีฟ จ็อบส์ บิล เกต ไมเคิล เดลเรียนไม่จบทั้งนั้นเลยแต่ถามว่าจากกี่พันล้านคนนะคะที่จะมีสามคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ใช่สามคนนี้จากหลายหมื่นล้านคนบนโลกนี้นะคะเราก็คงต้องพยายามเรียนให้ดีนิดนึงค่ะอย่างน้อยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตเอาละค่ะวิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะพิมก็พยายามอยากจะเรียบเรียงรวบรวมมาให้ มากที่สุดที่เป็นไปได้เท่าที่ยังจำได้นะคะเพราะว่าพิมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่หลายๆคนต้องบอกเลยพอฟังเสร็จพี่มัน common sense มากเลยที่พี่ทำอ่ะกลับมาบ้านอ่านหนังสือนี่อ่านหนังสือทำการบ้านไม่โดดเรียนไม่อะไรแต่นั่นแหละค่ะมันคือสิ่งที่สำคัญนะคะบางทีบางคนจะมองค่ะว่าเอ้ยมันน่าจะมีทางลัดดีที่ทำให้เราเรียนดีได้มันไม่มีเหมือนลดน้ำหนักมันไม่มีทางลัดนะคะเรียนดีลดน้ำหนักไม่มีทางลัดอยากได้ต้องทำเอาเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะขอให้ทุกๆคนได้เกรดดีๆได้เกียรตินิยมกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ